สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชม ในช่องอีสานบ้านดงสายล่าสายยิ่งครับผม เมื่อนี้มีโอกาสได้มารีวิวให้นานาได้รับชมครับผม เดี๋ยวเฮามีรุ่นไหนเนี่ยเดี๋ยวเฮาสิมาให้นานาได้รับชมนะครับเนาะ ตอนนี้เฮานี่ครับผมตอนเนี้ยเมื่อเช้านี่ก็ได้ไปเอาไก่มาไว้กินครับผม เอามาต้ม2ตัวครับใส่ตัวนี้นะครับผม ไอ้ นัดละโตครับตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับผม ผมว่ารุ่นนี้น่าใส่น่าใส่เนาะตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแบบ PCP ปืนเป็นปืนอารมณ์นะครับผมเป็นปืนลม นี่ครับที่ใส่สูบก็ใส่กับประมาณนี้นะครับ หยิบสูบไม่เบิ้งครับผมนี่ครับ เป็นสูบไอตัวเติมลมหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันหัวโตครับเป็นตัวใส่กล่องหน่อยครับผม นี่ครับซื้อมากกับตัวนี้กับ1,000 กว่าบาทครับผมตัวนี้ FC ท่านใดสนใจก็ไปหาได้น้ำตำ ขายสูบแรงดันสูงเนาะ นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาอีก พวก ตัว CZ มาให้เบิ่งครับผมว่าหลังจากเขากลับมาบ้านแล้วก็ได้มาเบิ่งมาเป็น ในสภาพไปหลังจากเขาบริใช้งานมาโดนครับผม ขอแต่งกล่องนิดนึงครับ ผมกับบ่มีเวลาได้มาบ้านเนาะพอดี ได้มีโอกาสได้มาพักผ่อนครับผมก็ได้มารีวิว ปืนเป็นปืนมีใบ ครอบครองนะครับผมเป็นปืนใบมีใบครอบครองป.4 ครับ ปกป้องทรัพย์สินและก็ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินเนาะ ตัวนี้แล้ว ผมจะเข้าไปในห้องส่วนตัวผมนะครับแล้วจะเอาออกมาให้นานารับชมครับผมต่างรีวิวให้นานารับชมว่ามันมีรุ่นไหนแน่ที่ผม สะสมไว้เนาะก็คือ เขาบ่ได้เอาไปแบบ ใส่โดยที่ว่าสุรุ่ยสุร่ายแล้วครับผมก็คือมีไว้ปกป้อง ชีวิตและทรัพย์สินครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไป ข้างในเข้าไปเอาไม้นานารับชมครับว่ามีรุ่นไหนแน่เนาะ ครับเดี๋ยวเรารับชมครับผม นี่ก็เป็นกระเป๋าพวกเกี่ยวกับอะไรนะครับผม เกี่ยวกับอะไรพวกใส่งานเนาะ พวก อะไรปืนพวกเก็บ อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ในนี่ครับผม คลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับผม โอ้ยเนี่ยเข้าตาเลยครับ นี่เดี๋ยวจะเอาลูกกระสุนมาให้นาๆรับชมครับว่าตอนนี้เฮา สะสมไปประมาณไหนเนาะนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีประมาณอีเดกองขาวครับผม นี่ครับ แล้วก็สิมีตัวนี่ครับผม ตัวนี้ก็พันแกะใส่งานนะครับผม แล้วก็มีรุ่น60เจนอากิราอาเกด้าครับผมอากิรา60เจนเนาะ ตัวนี้ก็พันเราล่องครับผมเดี๋ยวจะมีโอกาสจะล่องให้นาๆรับชมครับ แล้วก็เป็นรุ่น CCI หัวระเบิดครับผมตัวนี้ ยิ่งไปแล้วเครื่องนึงเดี๋ยวเครื่องนึงครับผมตัวนี้เดี๋ยวต้องไปซื้อมาเก็บไว้ เพิ่มครับ ในก็จะมีตัวปอกไอ้ตัวขอบเนาะขอบล่ำครับผม ล่ำขนาดต่างๆสิบ่เท่ากันเนาะ แล้วก็มีประแจครับประแจหกเหลี่ยมหลายตัวครับ ให้นาๆรับชมไปก่อนครับผม ตอนนี้ว่างครับตอนนี้วันหยุด ก็ได้พอได้กลับบ้านนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เขาก็ เน้นว่า ไม่ได้ออกไปใส่เนาะปืนเผาบ้านครับปืนปกป้องชีวิตและทรัพย์สินครับผมปืน ตัวนี้เขาก็เอาไว้ใส่ในบ้านเนาะ มีโอกาสจังสิได้ออกไปเผาสวนครับ มีน้ำมันปืนครับผมตัวนี้น้ำมันปืนที่มากับซีเสียนะครับมันบ่ทันได้ใส่งานเลยครับผม ตัวนี้มีโอกาสเดี๋ยวสิได้ใส่ให้เบิ่งครับ ว่าน้ำยาเขาเจ้าดีบ่ ตัวนี้ซื้อมาครับม่องศูนย์หลอดครับตัวนี้ ไอตัวนี้นี่ใส่ไว้แล้วนะครับกับซีเสียแต่ว่าผมซื้อมาสองคู่เนาะ นี่ครับก็ยังเหลืออยู่คู่นึงครับผมเอาไว้สำรองครับผมไว้ใส่ เวลาจำเป็นเขาก็เอามาใส่ครับ อุปกรณ์หลายอย่างครับแนะนำมือเบิร์ดเดี๋ยวมันสิ ยาวเกินเปิดจะเกินไปครับ เดี๋ยวมาชมข้างในกันครับหน้าว่าซีแซดของเราจะเป็นแบบไรเนาะ นี่แอบไปกันครับ เดี๋ยวนะครับผม มานั่งรีวิวกันหน้ารับชมครับ ตัวนี้ก็เป็น ที่ ใส่ประจำนะครับตัวนี้ใส่ประจำเลยตัวนี้สั่งกล่องมา กับไอ้คุณน้ำอิงครับผม มีเวลาโอกาสได้กลับบ้านเนาะเลยก็ได้มาอยากรีวิวให้นายๆรับชมว่า เนี่ยครับหลังจากเขาทำความสะอาดได้แล้วแต่ว่าเขาก็สิลงน้ำมันไปอีกรอบนึงมันแห้งครับผมเพราะว่าเวลา ระยะเวลาที่เขาไปเนี่ยทำงานนี่กลับมากกว่าจะได้กลับมาก็โดนครับ ประมาณนี้แหละครับผม ประมาณนี้เนาะ ปืนนี่เคลียร์เลยครับผม คือบ่มีลูกกระสุนครับบ่ได้ใส่แม็กไว้แมกกาซีนบ่ได้ใส่ไว้เนาะ แมกกาซีนเขาสิแยกไว้ครับตัวนี้ แมกกาซีนแยกไว้กับลูกครับตัวนี้บ่ได้บรรจุไว้เนาะ เพื่อความปลอดภัยครับมือว่าเขาโกงไกครับผมมือ ไว้นอกโกงไกเนาะ สำหรับ CZ ตัวนี้ขาซ้ายมาจากคุณน้ำอิงคือเก่าเลยครับตัวนี้ใส่งานดีครับผม ตัวนี้นี่ครับ ยืดหดได้ครับผม นี่ครับ แล้วเขาเก็บเขากับปลดกลับขึ้นครับผม เรียบร้อยครับผมตัวนี้ กล้องนี่รู้สึกว่าใส่ดีครับตัวนี้ ราคาสูงนิดนึง แต่ว่าก็สมกับราคาครับผมใส่ดีครับ ตัวนี้นี่กับนานายรับชมครับ ตัวนี้ที่ไอ้คอมเมนต์เขามาถามว่าไอ้ พักปืนเนี่ยไอ้คือเงาแท้อันนี้ผมลง โพลีนะครับผมโพลีเทนเนาะกับไอ้ น้ำยาผสมกันครับผมกับของอันทินเนอร์ครับผม นี่ครับพักออกมาก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้ปืนปลอดภัยนะครับตัวนี้มารีวิวให้นายรับชมหลังจากที่เฮา บ่ได้จับมาโดนเนาะกลับบ้านมาก็ได้ โอ้เหี่ยออกครับผมนาๆอากาศมันร้อนช่วงนี้ร้อนครับผม ถ้าเป็นไปได้อยากยิงนกให้เบิ่งด้วยซ้ำครับผมเนี่ยจับอยู่ไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป อันนี้ครับผม ขออนุญาตไปหยิบอุปกรณ์แป๊บนึงครับ นี่นะครับผมอุปกรณ์เสริมห้องก็เป็นตัวนี้ครับอันนี้กล่องข้างในนี่ได้ติดตัวนี้ไปแล้วนะครับ นั่นน่ะนี่ติดตัว M44 เดี๋ยวไปแล้วครับผม เดี๋ยว ซีเซียเอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมสิมาลองใส่ ไอตัวไอ เสริมรอให้นายๆรับชมครับผม ก่อนที่ใส่เขาก็ถอดฝาออกฝากระดกออกครับผมนี่ ฝากระดกเนาะถอดออกก่อนครับผม เดี๋ยวก็ มาใส่ในนี่นะครับเอาเก็บไว้ในนี่เนาะ อยู่ในกระด้างนี่ครับนี่ครับผม ตัวนี้ใส่เสริมรอเข้าไปมองว่าจะเป็นอะไรเนาะเพิ่งใส่เทื่อแรกครับผม คิดอยากลองใส่ลองมึงเพราะว่าหันห้องว่าใส่กับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหมุนใส่กันเลยครับผม เบิ่งว่ามันสิรอบ่ ใส่อุปกรณ์เสริมเข้านี่ นี่ครับ ครับแจ๋วเลยครับผม รอเลยรอขึ้นหนูเกาหลายครับ หลังจากเขาใส่ไอ้นี่แล้วเนาะ จะมืดไปนิดนึงนะครับผมนี่ โอ้สวยงามเลยครับผมเข้ากันครับ เมื่อเช้านี่ก็ทำแต้มเลย2แต้มครับผม ตัวนี้ก็ทำแต้มเลย2แต้มเนาะนี่ครับ ข้างล่างนี่ผมเก็บไปอีกหม่องนึงบ่ได้เอามานำ นี่ครับผม สวยงามเหมือนกันแหละครับ ตัวนี้ ยอมรับว่าความแม่นกับความแรงนี่ใส่ได้เลยครับผมตัว MC เฮานี่เนาะ ครับ เอาไว้ก่อนใส่เสริมรอให้นายรับชมนะครับ มันแถมไอ้กล้องนี่แถมไอ้ฝาแบบ ฝายางมานำนะครับเนี่ยครับ แต่ว่าอันนี้บ่ค่อยได้ใส่งานครับผมเดี๋ยวได้เก็บไว้ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไปเอาไอ้ รุ่นกาโมมาให้เบิ่งครับนาๆว่ากาโมนี่หน้าตาจะเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้เบิ่งครับ ครับนาๆคลิปนี้สิยาวไปหน่อยนึงครับผมตัวนี้ก็สำหรับคนที่สายเล่นปืนล่มกาหมูเนาะ นี่เดี๋ยวผมก็ได้สะสมไว้ครับผมคือ เน้นว่ามีใบขอบข้องครับผมมีใบปอซีเนาะ จากทางด้านให้เขาเจ้าจัดหาให้ครับผม เอามาเอา เดี๋ยวไม่นานๆรับชมครับตัวนี้เป็นกาหมูนะครับ นี่ครับสำหรับสายกาหมูเนาะกล้องนี่ผมไม่ได้เปลี่ยนครับเป็นกล้องกาหมูโดยตรงนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้แรงครับผม แรงที่ค่อยกระหลายครับตัวนี้ แรงที่ค่อยกระหลายเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ใส่ได้10 นัดครับผม บรรจุ10 นัดอันนี้ก็โอเคครับผมตัวนี้ ถือว่า แรงใส่ได้ครับแต่ว่าบ่ค่อยออกล่าปานใดครับผมเพราะว่า ตัวนี้มัน แห้งดีค่อยมันไหล เวลายิงแล้วลูกมันอยากเป๋ครับผมตัวเนี้ย ถ้ายิงไกลๆนี่หวังผลได้เลยครับผม50-60 เมตรนี่ก็แจ๋วเลยครับ ตัวนี้กาหมูเนาะสำหรับสายกาหมูเนาะ เขาก็มารีวิวให้นานารับชมว่าแต่ละรุ่นเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวผมจะ สำหรับสาย ที่ชื่นชอบปืนอินโดเนาะปืนปั๊มครับผมเดี๋ยวผมจะไปเอามาให้เบิ่งรับชมมาให้รับชมเนาะ อินโดนี่ ใช้งานดีหรือบ่ดีครับผม ตัวนี้ก็มีติดกล่องไว้เรียบร้อยครับผมตัวนี้สายไอ้ ปืนปั๊มนะครับปั๊มอินโดตัวนี้ นี่ครับ ปั๊มง่างแบบนี้ครับผม สามารถยิงได้ครับปั๊มที่เดียวก็ยิงได้ครับตัวนี้ฟังเสียงครับ ตัวนี้ปืนเคลียร์นะครับบ่ได้ใส่ลูกเนี่ยครับ เรียบร้อยผมมีลูกกระสุนปืนครับเดี๋ยวผมจะ ยิงให้เบิ่งครับผม นี่ครับเสียงกับประมาณนี้ครับปั๊มที่เดียวครับผม ครับปั๊มเต็มที่10เทื่อนี่ยิงได้ไกลรอดฮอด50 เมตรครับตัวนี้ เพราะว่าความแม่นยำนี่สิอยู่ประมาณ25-30 เมตรครับตัวนี้ แม่นยำอยู่ที่25-30 เมตรถ้าตั้งไว้กล้องไกลแล้วนี่อาจจะยิงไกลบ่ถือครับผมคันเฮายิงอยู่ประมาณ80 เมตรเนี่ย ก็คือต้องตั้ง80 เมตรเลยเพราะว่าเฮามักยิงไกลนี่สิบ่โดนครับผมตัวนี้ เคยยิงแล้ว80 เมตรโดนแต่ว่ามายิงไกลนี่บ่มีทางว่าสิโดนได้ครับเพราะว่าปืนร่มนี่มันบังคับยากครับผมเพราะว่าหันมายิงไกลลูกมันเติดครับลูกมันเติดขึ้นเพราะว่าเขาปั๊มแรงลมมันหลายเนาะมันก็ติดไปไกล ตัวนี้ ก็มารีวิวให้นานารับชมครับตัวนี้เป็นอินโดเนาะ ปั๊มโยกอินโด กันประมาณนี้แหละครับ หลักๆแล้วเขาก็ใส่ CZ ห้องคือเก่าแหละครับ CZ นี่ก็ สวยงามครับผมตัวนี้ สำหรับสายที่ชื่นชอบเนาะ ผมว่าใส่ได้เลยครับผมตัวนี้ใส่ได้เลย แจ๋วครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ลงน้ำมันไว้ครับเดี๋ยวมันสิยาวคลิปสิยาวเกินไปเดี๋ยวก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ลา แฟนคลับ FC ไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ